สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมรีสอร์ทตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะครับ บรรยากาศดี วิวสวย อากาศดีมากนะครับ ลมพัดผ่านเย็นสบายทั้งวัน รีสอร์ทแห่งนี้สร้างอยู่บนเนื้อที่ สิบสี่ ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีห้องพักรวมทั้งหมด สามสิบสาม ห้องนะครับ มีบ้านเดี่ยว ยี่สิบหก หลัง และมีบ้านแบบห้องแถวอีกหนึ่งหลังนะครับ รวม สิบ ห้องนะครับ แล้วก็มีคาราโอเกะ มีห้องทำน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินชมภายในรีสอร์ทของเรานะครับ แล้วก็ฟังรายละเอียดไป ด้วยนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ท่านเจ้าของรีสอร์ทนะครับ ท่านอายุค่อนข้างที่จะมากแล้วนะครับ ท่านก็เลยอยากจะขายรีสอร์ทนี้นะครับ ราคาขายที่ สี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ ท่านมีข้อเสนอ ให้สองข้อพิเศษดีๆนะครับ ข้อเสนอข้อที่หนึ่งนะครับ ท่านใดที่ต้องการอยากจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ แต่ไม่มีประสบการณ์ในการบริหาร รีสอร์ทนะครับ ท่านก็มีข้อเสนอว่าให้ลงทุนร่วมกันได้นะครับ เป็นเจ้าของร่วมกัน มีชื่อร่วมกันในรีสอร์ท กำไรแบ่งกันนะครับ และถ้าในอนาคตต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทคนเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะ ซื้อต่อกิจการจาก เจ้าของเดิมท่านได้เลยนะครับ ข้อพิเศษข้อที่สองนะครับ ถ้าหากต้องการซื้อรีสอร์ทนะครับ แต่ต้องการที่จะ ผ่อนนะครับ ทางท่านเจ้าของก็ให้ผ่อนได้นะครับ มีดาวอยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาท และก็ผ่อน ห้า ปีด้วยนะครับ ผ่อนปีละ หก ล้านบาทนะครับ เราก็จะมีรายได้จากการ ที่มีลูกค้าเข้ามาพักในรีสอร์ทของเรานะครับ ก็มีเงินในส่วนนี้มาจ่ายรีสอร์ทได้ด้วยนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะครับ มีสามระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งก็คือประมาณ ห้าสิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ขอโทษทีไม่ใช่ ห้าสิบ เมตรนะครับ ห้าสิบ เซนติเมตรสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็ระดับที่สองก็ประมาณ หนึ่ง เมตร และระดับที่สามเป็น ความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินรอบรีสอร์ทของเรานะครับ วันนี้มีลูกค้ามาพักกัน เต็มทุกห้องนะครับ ทาง พนักงานที่ดูแลรีสอร์ทนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เราก็จะ ไม่ได้เข้าไปดูในห้องนะครับ เพราะว่าภายในห้องก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินรอบรีสอร์ทของเราก่อนนะครับ เราเดินมาทางด้านหน้าของรีสอร์ทกันก่อนนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางที่ใหญ่นะครับ แยกมาจากถนน สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เข้าออกได้สองเส้นทางนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ หลังนี้ นะครับ นี่ก็เป็นบ้านพัก ส่วนหลังที่เราเห็นอยู่ข้างสระน้ำนะครับ ก็ เป็นห้องคาราโอเกะใหญ่นะครับ อยู่ข้างสระว่ายน้ำ ก็จะมี ศาลาให้นั่งเล่นอยู่ ประมาณ สองสาม ศาลานะครับ รีสอร์ทแห่งนี้ก็จะมีลูกค้ามาพักกันเต็มเป็นประจำนะครับ บางครั้งก็จะมีเหมานะครับ เหมามาทำกิจกรรมต่างๆ งานเลี้ยงต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีลูกค้าจากต่างประเทศมาด้วยนะครับ ที่มาตีกอล์ฟ ที่สนามกอล์ฟนาลาฮิลนะครับ จากแปลงที่ดินของเรานะครับ จากรีสอร์ทของเรานะครับ ไปที่สนามกอล์ฟนาลาฮิลก็ประมาณ แปด กิโลนะครับ อำเภอโคกสำโรงก็ประมาณ ห้า กิโล จังหวัดลพบุรี สามสิบเจ็ด กิโลนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับ ก็เดินทางสะดวกสบายมากนะครับ ไม่ไกลนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีบ้านพักที่เป็น บ้าน เดี่ยวนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว ทางด้านหลังก็จะมี ห้องไฟนะครับ เป็นรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับ ที่ เหมาะมากๆนะครับ ที่ท่านใด อยากจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ แต่ไม่มีประสบการณ์ในด้านการทำรีสอร์ทนะครับ ทางเจ้าของก็ให้ร่วมหุ้นได้นะครับ สามารถที่จะร่วมหุ้นกันได้ มีชื่อในรีสอร์ทนะครับ บริหารร่วมกันกำไรแบ่งกันนะครับ หรือถ้าหากท่านต้องการที่จะซื้อเป็นของตัวเองเลยนะครับ ทางท่านเจ้าของก็สามารถที่จะให้ดาวได้นะครับ ดาวอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ขอโทษทีครับ ดาวอยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทนะครับ ให้ผ่อนได้อยู่ที่ อ่า ห้า ปี ปีละ หก ล้านบาทนะครับ อากาศดีมากนะครับ ภูเขาก็จะอยู่ทางด้านหลังของรีสอร์ทเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแฝดนะครับ เป็นบ้านแฝด หลังที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นบ้านของเจ้าของรีสอร์ทท่านพักอยู่นะครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็น จุดเช็คอินนะครับ คือทางด้านนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี ห้องที่ผลิตน้ำดื่มนะครับ ระบบ อาร์ โอ นะครับ วัดค่าความด่างได้อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถที่จะทำน้ำแร่ดื่ม น้ำแร่ขายได้เลยนะครับ ส่วน ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้าน เข้ามา รีสอร์ทนะครับ ก็เข้าออกได้สองเส้นทางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้าน แบบแถวนะครับ มีทั้งหมด สิบ ห้องนะครับ วันนี้ลูกค้ามาพักเต็มทุกห้องทุกหลังนะครับ ก็เพิ่งจะทยอยออกกันไปนะครับ ตอนนี้ก็มีแม่บ้านกำลังทำความสะอาดนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับที่เป็นตู้กระจก ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะอีกห้องหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ท่านเอาไว้เก็บอุปกรณ์เก็บของนะครับ ก็จะมีห้องคาราโอเกะห้องใหญ่อีก หลังหนึ่งนะครับ อยู่ที่ข้าง ริมสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะมีบ้านทรงไทยนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดิน ไปชมทางด้าน หลังของรีสอร์ทของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านเดี่ยวนะครับ ทางด้านหลัง ลมพัดผ่านเย็นสบายมากเลยนะครับ อากาศดีมากนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ ทางออกนะครับ ทางด้านนี้ มีวิวเขาสวยๆ ล้อมรอบรีสอร์ทของเราอยู่นะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ลมพัดผ่านเย็นสบายทั้งวัน ทางด้านหลังนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าของกำลังทำเป็นโคกหนองนาด้วยนะครับ แล้วก็ทำเป็นที่ เลี้ยงไก่นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้จับไข่ได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินไปข้างสระว่ายน้ำอีกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบ้าน พักข้างสระว่ายน้ำอีกนะครับ เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน อากาศก็ดีนะครับ วิวก็สวย การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ห้องพักก็สะอาดสะอ้านมากนะครับ น่าพักผ่อนนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้ามาเป็นเจ้าของรีสอร์ทก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทุกวันนะครับ หรือจะเข้ามาดูรีสอร์ทชมรีสอร์ทก่อนก็ได้นะครับ เป็นรีสอร์ทที่เปิดดำเนินกิจการอยู่นะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาพักกันเต็มเป็นประจำนะครับ วันนี้ที่เราถ่ายทำก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่เก้านะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เมื่อคืนวันเสาร์ลูกค้าเต็มนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สระว่ายน้ำนะครับ ห้องนี้เป็นหลังนี้เป็นห้องคาราโอเกะนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ